คุยสบายสบาย
สไตล์
สวนดุสิตช่วง
นสขอแชร์
ของ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ
นสขอแชร์
ดิฉันโฟมสุพิชยาเหมภูมิค่ะ
ยูวรันยูนุชแย้มค่ะ
บิวเบญจวรรณปรติค่ะ
ปุ่มชลิดาจันแดงค่ะ
แพรรี่ชนันชิดาโกฏฐาค่ะ
แพรสุพนิดาสำลิดค่ะ
พวกเรานะคะนักศึกษาชั้นปีที่1
จากหลักสูตรวิชาภาษาไทย
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันกับประเด็นเรื่องนะที่เราเจอกันในหน้า Facebook วันนี้และเมื่อวานเยอะมากเลย เป็นน้องผู้หญิงอายุเพียงแค่4 ขวบเท่านั้น ที่โดนฆาตกรรม และทำการอำพรางศพอำพรางคดีโดยการเอาไปใส่ไว้ในท่อน้ำโหอ่านแล้วสะเทือนใจมาก อ่านแล้วแบบเฮ้ย บ้านเมืองเรานี่แบบร้ายขนาดนี้เหรอ แต่ยังไม่พอเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ก็มีข่าวบนรถไฟอีก
ค่ะฆ่าข่มขืนนั่นเอง
ยิ่งนับวันที่มีข่าวอย่างนี้เต็มไปหมดเลย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
ก็สำหรับยูนะคะยูคิดว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเศร้าใจและน่าสลดใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ คือทุกวันนี้สังคมเราเป็นสังคมที่ค่อนข้างน่ากลัวใช่ไหมคะเพื่อนๆ
ใช่
ใช่ค่ะคดีแบบนี้เราไม่รู้ว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่เนาะ
ใช่ใช่
เราควรมาหาเป็นแบบวิธีการป้องกันกันดีกว่าเนาะ
ถูกต้อง
ก็เพื่อนๆคิดว่าไงคะในการวิธีการป้องกัน
ก็สำหรับแพรนะคะ เรื่องแบบนี้ก็ควรให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยสำหรับผู้หญิงอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเด็กเล็กๆ เราต้องให้ผู้ปกครองเนี่ยดูแลบุตรหลานของท่าน โดยการที่ไปไหนเนี่ยเราก็ไปด้วยกันอาจจะมีผู้ใหญ่ไปสักคนหรือสองคนนึงเพื่อที่ไปดูแลน้องๆที่ติดตามไปด้วยนะคะ
จะไปกันผู้ใหญ่ผู้หญิงกันทั้งฝูงก็แหมควรจะมีผู้ชงผู้ชายไปบ้าง
ก็อาจจะแบบมีสุภาพบุรุษนะคะคอยดูแลกันบ้าง
เอาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
นะคะ
หรือไม่ก็ต้องมีวิธีดูแลตัวเองนะคะ
ค่ะ อย่างส่วนตัวโฟมเองนะคะ ก็กฎหมายไทยอะค่ะน่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นให้ผู้หญิงพกสเปรย์พริกไทยอย่างต่างประเทศนั่นเองนะคะ ส่วนตัวโฟมเนี่ยอยากให้กฎหมายไทยเปลี่ยนแปลงก็คือ เรื่องให้ผู้หญิงพกสเปรย์พริกไทยดีกว่าหนึ่งช่วยป้องกันแล้วก็ใช้ในระยะใกล้ได้ค่ะ แล้วก็เป็นการป้องกันอีกแบบหนึ่งถ้าส่วนสำหรับเด็กนะคะที่มีข่าวกันมากอย่างเช่น เด็กอายุ4 ขวบ6 ขวบก็อันนี้ต้องให้ผู้ใหญ่ควรดูแลอย่างใกล้ชิดดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ หรือว่าจริงๆแล้วว่ายูมีความคิดว่าเวลาไปเที่ยวหรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆกับเด็กน้อยนะคะ หรือว่าเด็กเล็กเราควรดูแลเขาให้ใกล้ชิดเป็นพิเศษนะคะ ไม่ควรปล่อยให้เขาแบบ
ไปไหนคนเดียว
ใช่ไปไหนคนเดียวหรือว่า
อันนี้พูดถึงเรื่องเด็กมันไม่ใช่แค่เด็ก พวกเรานะคะ สวยๆขนาดนี้นี่แบบอันตราย
ขอเน้นย้ำว่าดิฉันคนหนึ่งละค่ะที่ต้องระวังตัวมากพิเศษ เพราะว่า
ใช่
สวยค่ะ
กลัวคนจะคว้าอ้อยมาป้อนนะคะ
โอ้นางสวยมากนะ
ก็พูดไปมันไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
โอเค เราควรจะป้องกันตัวเองยังไงบ้าง ขอความคิดเห็นเพื่อนๆบ้างมันประเด็นเด็กไปแล้ว
ค่ะ ก็อย่าง ใบสำหรับพวกเรานะคะ การแต่งตัวค่ะสำหรับการแต่งตัวอย่างเงี้ยเราออกไปเที่ยวก็เป็นธรรมดาที่ประเทศไทยเมืองร้อนเราก็ต้องแบบ
มี
มีบ้างใส่สั้น
นิดๆ หน่อย
แต่ก็
หวาม
อยากให้แบบระวังไว้นะคะ ก็แต่งตัวขอให้เหมาะสมควรแก่สถานที่ด้วยนะคะ
สำหรับยูนะคะยูคิดว่าถ้าอย่างเราเป็นนักศึกษาอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะคะเราไม่ควรไปไหนมาไหนคนเดียวเนาะ ให้หาเพื่อนหรือว่าหาคนสนิทไปด้วยกันสักคนนึงหรือสองคน
เพื่อนสนิทปันละปันละ
สำหรับปุ่มนะคะ ก็คิดว่า เครื่องมือสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญมากเลยตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
คือว่าเวลาเราไปไหนขึ้นรถแท็กซี่หรืออะไรเนี่ย เราก็ควรจะถ่ายรูปส่งให้เพื่อนดูว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรขึ้นรถมีป้ายทะเบียนอะไรนะคะ เพื่อที่จะได้ป้องกันเอาไว้ก่อน
ใช่
แล้วก็สำหรับแพนนะคะ คิดว่าอย่าไว้ใจคนอื่นง่ายๆค่ะ คนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดเรื่องประเด็นโทรศัพท์นี่นะคะ เด็กไทยสมัยนี้จะชอบเล่นโทรศัพท์กันมาก อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ทำให้เราแบบอาจจะโดนแบบนี้เหมือนกันนะคะค่ะ แบบเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยไม่จำเป็นก็แบบไม่ต้องเล่นตลอดเวลานะคะ ก็ดูด้วยค่ะว่าเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้วเรื่องที่คุยกันมาทั้งหมดก็คืออยากจะเตือนทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งคนชราอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน ควรจะดูแลตัวเองให้ดีแบบว่าโทรศัพท์เล่นได้แต่ก็มันก็เป็นทั้งภัยทั้งแบบทั้งสิ่งที่ดีเราสามารถบอกคนอื่นได้ว่าเฮ้ยเราขึ้นรถแล้วนะเราอยู่นู่นแล้วเราอยู่นี่แล้ว เราสามารถติดต่อตำรวจได้ แต่ถ้าเราเล่นเพลินเกินไปก็สามารถทำให้คนร้ายนี่แบบเข้ามากระชากได้ง่ายทุกอย่าง
ถ้าใช้ให้เป็นประโยชน์ก็เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลย ค่ะ วันนี้เราก็ เอาเกร็ดดีๆมาฝากกันเพียงเท่านี้เนาะไม่ต้องเครียดวันนี้ไม่เครียดแน่นอนมีแพรอยู่สวยและรวยเสน่ห์ค่ะ วันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ